สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงสไลด์ปลายตัววีนะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์นุ่มนะครับ SBAC นะ ก็ วันนี้นะครับก็หาหน้ากากอนามัยใส่ก่อนนะอันดับแรก นะครับใส่หน้ากากอนามัยครับให้เรียบร้อย เพราะว่าเป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะ ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกศิษย์ลูกหาและพี่น้องประชาชนได้ เรียนรู้กันนะครับแล้วก็อะไรแอลกอฮอล์ ขาดไม่ได้เลยแอลกอฮอล์ฉีดไล่โควิดหลับตาครับอาจารย์ ฉีดไปที่ไร หวีผ้ากลมซอยนะครับศีรษะลูกค้า ไล่โควิดหน่อยนะ ให้ลูกค้าใส่หน้ากากอนามัยนะครับ อาจารย์นุ่มนะครับจะอยากจะตัดสไลด์ปลายตัววีนะครับ ตกลงกับอาจารย์แล้วว่าจะตัดความยาวออกไป4นิ้วนะ โน้มผมหวีไปให้เรียบนะครับ90องศานะ ครับ90องศา4นิ้ววัดจากไหนอ่ะ วัดจากไหน วัดจากปลายผมนะครับ จับไปดิจับปลายผมไว้ วัดจากนี้ ปลายผม ถอยไปอีก ต้องตัด ผมตัด ไอ้นี่ปลายอย่าไปนับเลยเนี่ยตรงนี้อย่าไปนับเลย นะครับ วัด4นิ้ว เพราะมันปลายมันแหลมไปนะครับแหลมไป ตรงนี้อย่าไปนับเลย ประมาณนี้นะ ตัดออกมาเลยครับเดี๋ยว นะครับแล้วก็ทำอะไร เชิญครับเชิญ นะครับแล้วก็ทำอะไร สไลด์ปลายออกไปเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย สไลด์ออกเลย ตัดเลย ซิกแซกด้วยนิดนึง เห็นไหมอ่ะบางคนเขาตัดปลายผมด้วยตัวเอง นะครับ บางคนก็ตัดเยอะตัดพลาดอีกนะครับ องศาต้องได้นะครับองศาต้องได้ นะครับเราจะทำอะไรเราจะทำการสไลด์ปลายออกนะ ปลายมันหนาทึบอ่ะทำไงดี สไลด์ปลายออกไงเราก็อะไร อ้ากรรไกรขึ้นออกมาไม่เยอะนะ ประมาณสัก2 มิลอ่ะไม่เยอะนะนี่ ครับแล้วก็อะไร ลักษณะแบบ ถากๆนะ ถากนะครับถากซ้ายถากขวา นะครับถากข้างล่างด้วยก็ดี นะครับเพื่ออะไร เพื่อให้ปลายบางผิวนะครับ แล้วก็อะไร หวีออกมาใหม่ ถากอีก ครับถากให้บางให้ปลายบาง มันหลุดก็หลุดไปนะถาก ไป ถากไป ครับถากไป ครับค่อยๆ ค่อยๆ เราต้องหนักไปสไลด์จากข้างในนะครับ ข้างล่าง ข้างบน เห็นไปปลายนะ เอาความหนาออกสัก 20% นะอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับถากไป นะครับ ค่อยถากไป นะครับแล้วก็ถากไป หยิบมาถากเลยตรงไหนที่รู้สึกว่าหนา มาถากเลยนะครับ ครับ โน้มไปครับ เราจะโยกอย่าจับนี้ก็ได้นะครับ สไลด์ไป ตรงไหนมันดูทึบเราก็หยิบขึ้นมาสไลด์เลย ดูทึบดูหนานะครับเนี่ย นะครับสไลด์หลายๆท่าหน่อย นะ สไลด์ หยิบมา สไลด์ เพราะผมอาจารย์นี่ไม่ได้สไลด์นานหรือยังครับเนี่ย
นานแล้วค่ะ
กี่ปีครับเนี่ยที่ดู
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ใช่
ตัดผมปีละครั้งเหรอครับ
ใช่ค่ะโควิดแล้ว
ปีละครั้ง ก็มันถึงเวลาแล้วนะที่จะต้อง
ใช่ค่ะ
แต่งทรงสไลด์ผมนะครับดู นะครับผมที่อะไร ผมที่เราสไลด์ไปนะครับ ตัดปลายทิ้ง นะครับ ทีนี้เราก็หวีอะไรหวีมาหลังบ้าน หวีเสยมาหลังบ้านนะทีนี้มาดู ว่า เราจะแต่งทรงแต่งกรอบทรงยังไงดีนะครับ หวี มันเป็น advance นะไอ้เทคนิคการตัดเนี่ย แนะนำสำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วนะ ผู้ที่ชำนาญการเท่านั้นนะ มือใหม่ก็ดูเป็นเทคนิคไปนะครับพยายามไปฝึกเอา ตัดเป็นร้อยหัวพันหัวก็จะเริ่ม หาวิธีตัดอะไร ตัด advance ตัดเทคนิคตัดให้มันอะไร ให้มันรวดเร็วให้มันไวนะครับเป็นทรงเหมือนกัน นะครับบีลงมาดูนะครับ ปลาย ดู ปลาย ทีแล้วก็มาเล็ม ปลายออก นิดหน่อย ปลายออก บังคับมันเป็นบีนิดนึง นะครับ หลักก็คืออะไร ตัดจากบนลงล่างนะ เนี่ยตัดจากบนลงล่างเนี่ย ตัดเลย นี่ตำแหน่งที่เราจะตัด ตำแหน่งที่เราตัดก็คือตรงนี้วัดเลย นะครับแต่เล็มๆอ่อนออกนิดนึง ให้ปลายมันมีน้ำหนักนะถ้าเราไม่เล็มมันจะ ปลายมันจะ แหลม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 ไม่มีน้ำหนักนะ ครับ อาจารย์ครับความยาวโอเคไหม พอดี นะครับรู้อาจารย์บอกว่าโอเคแล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำการอะไร ตรงไหนที่มีความหนานะครับ ตรงไหนที่ตรวจดู ตรงนี้สวยหมดแล้วเนี่ยด้านซ้ายสวยแล้วตรงนี้หนานิดนึงนิดนึงก็อะไรสไลด์ออกนิดเดียวเบาๆค่อยๆ นิดเดียว หยิบมานะครับ จะบิดมาสปินคัดก็ได้เบาๆนะนิดเดียว อย่าเยอะ ตรวจดูซ้ายขวา หนาไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวเป่าแห้งมาดูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเราเป่าแห้งเสร็จแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยผมมันโดนลากมาตัดด้านหน้า90องศาใช่ไหมทีนี้เราจะตัดเล็มปลายด้วย เล็มปลายข้างบนตรวจเช็คนะครับก็ แบ่งผมเป็นรูปฮอตชูนะเกือกม้า เยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย ตรวจสอบดูนะครับ หนึ่งตรวจสอบเลยว่าผมมันเหลือไหมนะครับ ตรวจสอบดู เหลือไม่เหลือไม่เหลือมาตรวจดูความหนา เอาความหนาก็ใช้ได้แล้วเนี่ย แถมนิดนึง สวยแล้ว ผิว เหมือนหางม้า ตรวจดูนะครับแล้วก็ตรวจดู ไหนอะ ช่อ center ใหญ่ๆหน่อยนะครับ โน้มขึ้นไปไหน โน้มขึ้นมา135องศานะ เช็คดู ปลายมันแหลมนิดนึงก็ เอาปลายออกหน่อยนึง ไม่ต้องไปแหลมเยอะ สวยแล้ว นะครับเรายกเช็คขึ้นมาเหมือนอะไรเหมือนเราทรงเสยอ่ะ ยกเช็คขึ้นมาตรวจสอบดูนะว่า ผมมันเหลือไหม นะครับ เราตัดละเอียดนะ โน้มขึ้นมานะครับโน้มขึ้นมา เนี่ยไม่เหลือ แต่งนิดหน่อยแก้เก้อหน่อย เพื่อรักษาฟอร์มนะครับไม่งั้นยกขึ้นมาไม่มีให้ตัดมันก็เก้ออีก ตัดนิดหน่อยครับ มันไม่มีนะนิดเดียว นะครับก็ยกขึ้นมานะครับบริเวณไหนบริเวณประมาณทักหลังใบหูนะยกขึ้นมาตรวจสอบเฉยๆนะครับว่ามีไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มีก็ผ่านนะครับ อย่าไปอยากตัดนะ ไม่มี สับไปเดี๋ยวลูกค้าผมจะบางเกินไปไม่ได้นะ ครับดูลักษณะของอาจารย์เขาจะหวงผมนะ ใช่ไหมอาจารย์ จะหวงผมนะครับ ไม่อยากให้ตัดเยอะนะ ดูมันตรวจดู มาตรวจดูว่ากรอบทรงความวี สวยหรือยังนะครับตรวจดู ตรวจสอบตอนอะไรตอนเปียกก่อนได เป่าแห้งครั้งหนึ่งนะครับ มาตรวจตอนแห้งอีกครั้งหนึ่ง นะครับค่อยๆเล็มออกไป นะครับต้องดูอะไร ต้องดูทุกสภาพผิวนะ ก็หมายความว่า ตอนเปียกดูตรวจสอบครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเช็ค นะครับเป่าแห้งเช็คอีกแล้ว2 ครั้ง เดี๋ยวมาเช็คตอนหลังจากใดอีกนะ อันนี้คือจำลองว่าถ้าอาจารย์เขา สระผมเองแล้วเป่าแห้งเนี่ย ตัวที่ไม่เข้าร้านเสริมสวยเนี่ย จะสวยไหมนะครับ แก่มานะครับผมอาจารย์ก็จะบิดไปทางนู้นนิดนึงนะ แล้วก็ลากๆมาตรวจสอบดูแล้วเล็ม นะครับเล็มดู พอย นะครับ ทำการแบ่งนะครับทำการแบ่งผม แสกกลางนะครับแบ่งตั้งแต่ไหนตั้งแต่ center เลย แบ่งลงมานะครับแบ่งแสกกลางนะครับ เพื่อจะตรวจสอบว่าฐานปลายผมมันเท่ากันไหมนะครับ ตรวจสอบดู นะครับหวี พยายามหวีแผ่ๆออกมานิดนึงนะครับจะได้ตรวจสอบว่าผมมัน เหลือไหมนะครับ นี่ก็พอย ยืดแผ่ออกมานะครับตรวจสอบนะ ดู สไลด์ พอยตรวจดูฐานทรง ฐานความยาวเท่ากันไหมตรงนี้ยาวนิดนึงครับพอยออก นะครับ ถ้าหนาก็อะไร ห้าม scissor ออกนิดหน่อย เอาพอดีนะอย่าบางนะ นะครับ ก็จะได้สไลด์ข้างหน้านะครับความยาวเท่าไหร่8ประมาณ13 นิ้วนะข้างหน้าสไลด์หน้าอาจารย์พอดีไหมความยาว มัดได้ครับมัดได้อยู่แล้วเอาเดี๋ยวได้เสร็จให้ดูกันอีกทีนะ
ก็บวช บวชพระบวชเณรจะให้มีเขาเหรอ โอ้ ของพระเหลืองอ่ะ กลับบ้านทาก่อนไม่เหี้ย ถูไปเลยแรงๆเลยไม่ต้องรีบเพราะเดี๋ยว อุปชา บาปไหน
นะครับก็หลังจากได้เสร็จแล้วนะครับมาตรวจอีกนะ สรุปแล้วตรวจ3รอบนะ กว่าจะได้ทรงนี้นะครับเพราะอะไรเราตัดละเอียดนะครับ ทำให้มันเป็นอะไร ทำให้มันเป็นอะไรมาตรฐานไว้นะตัวนี้ยาวนิดนึงเรียบบอก นะครับ ตัด ตัวนี้หนาไปนิดนึงนะครับห้ามพิเซอร์ออกนะ นะครับ นี่พัตติ้งนิดนึง วันนี้ขอขอบคุณนะครับอาจารย์นิ่มที่อนุญาต นุ่มนิ่ม ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่สอนผมลง YouTube นะ ถ้าอาจารย์ไม่อนุญาตนะครับคลิปนี้ไม่เกิดขึ้นนะต้องยกเครดิตให้อาจารย์ นุ่มนะ โอ้ ชื่อจำง่ายแต่ว่าช่างใหญ่ก็พูดผิด ขออภัยนะครับก็มีหลายๆชื่อนุ่มนิ่มมันดีแล้ว แล้วดุไหมอาจารย์ดุไหมเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยจริงเหรอ นะครับถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวนะ อาจารย์มาตัดฟรีรอบนึงนะครับขอให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ นะครับแฟนคลับ FC นะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์คำสุภาพมานะเพราะว่าอาจารย์นิ่มเป็นคนขี้ตกใจนะอย่าคอมเมนต์ที่ หยาบคายมานะครับ สวยแล้วนะครับ คนไหนไม่สวยก็พอย นะครับก็อาจารย์ใส่น้ำมันไหม ไวไหมตัดผมไวไหม
ไวค่ะ
ทำงานทั้ง3คน นะครับก็ ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินอิ่มนอนหลับโดยเฉพาะขอให้รอดพ้นจากโควิด -19 ฉีดวัคซีนกับเขาหรือยังครับอาจารย์
ครบ2 เข็มแล้วค่ะ
โอ้โหยี่ห้ออะไรครับ
<laughs> ซีโนแวคค่ะ
กับ
ซีโนแวคอย่างเดียวใช่
ซีโนแวค 2ขวด
ใช่
ก็มีผลข้างเคียงไหมอาจารย์
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็คือบางท่านก็เป็นเพ่อโรคประจำตัวแทรกซ้อนมาอาจารย์
ใช่ค่ะแต่
อ๋อ
คนปกติสุขภาพปกติก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ก็แข็งแรงกินอิ่มนอนหลับ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีการแบบระคายตัว
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหม โอเคขอให้อาจารย์เฮงๆรวยๆนะขอให้หน้าที่การงานนะครับ สูงๆเป็นเจ้าคนนายคนสวัสดีครับลาไปก่อนครับ